ร่างทรง น้องหมาเป็นไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นพี่จะได้มาถามอะไรหน่อยแอบถาม
อะไรพี่อะไรพี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งร่างทรงมันไว้ทำอะไรวะ
ร่างทรงไว้ดูว่ามีคนตายกี่คนแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มากันเยอะ
โอ้ย เห็นน่ะ
ว่าไง
เอ้า
ขอเลี้ยงลูกก่อน
น้องรับ
อ๋อคู่รัก
พี่ผมเจอ
คู่รักอีกแล้วเหรอ
คู่รัก
หนุ่มแล้วก็
ฮะ
อะไรวะจาวิทใช่ไหมแล้วก็พี่
ใช่
ที่ไม่เป็น
พี่น้อมรับเขาเป็นอันนั้นเป็นร่างทรงเขาบอกผมแล้วเขาเป็นร่างทรงพี่
เดี๋ยว
แล้วไปบอกโลทำไมหน้านี้ล่ะ
คือกูจัดรูปอยู่ดีๆเอา
บอกแล้วบอกเขามีสไนด์อย่าไปพูดกับเขาทำไมเรา
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
มึงกวนตีนกูเหรอ
กูว่ามีแค่คนเดียวอ่ะ
ใช่
เอ้า
ไหนนี่
ไม่ใช่กู อะไรเนี่ย มันเดียวบ้าอะไรเล่าไม่
โอ้น้องหมามัน
ผมบ้าผมหมดน้องหมา
เออน้องหมา
พี่ออฟไปเล็งใคร
お前はもう死んでいる。
ใครอ่ะ
เรามาต่อกันดีกว่า
ไอ้น้องหมา มึงอ่ะมึงเป็นอะไร
เป็นนายอำเภอพี่
ว่าไม่ใช่นะ
นายอำเภอบ้านายอำเภอกูเป็นนายอำเภอ
นายอำเภอโดน
ปาดใครเลยกูโดนบทออกได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย
พี่ผมไม่ได้พูดพี่จริงๆนะ ผมกด skip พี่ผมกด skip
มีการนัวชาโดเกิดขึ้น
ใครอ่ะ เดี๋ยวสีแดงที่ ไฟไหม้ไฟไหม้คุณ ออฟพี่ออฟ
ว่า
เราทำอะไรอ่ะระวังระวังมองไม่เห็นนะ เข้าไปน่าจะมีศพ ทำไมเราอยู่กัน4 คนเลยอ่ะ คน6 คน แล้วเราคิดเล่นไป
พี่น้อมรับเป็นพี่น้อมรับเป็นพี่น้อมรับเป็น
รู้ได้ไงอ่ะเราไป
ก็ปาดซะนี่
อยากไปคลังสินค้า
รับเป็นแน่เลยผมรู้
อยากไปคลังสินค้า
จะปาดผมใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวปาดซะนี่
ไม่ได้ปาดผมหรอกผมบอกเลยคุณเพียงช่วยด้วย อย่ามาใกล้ผ
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมอ่ะ
อ้าว
เอ้า
เอ้า
ฆาตกรโดนปาดซะก่อน
เอาฆาตกรโดนปาดเหรอ
ทำไมฆาตกรเดินปาดได้อ่ะ
พี่น้อง
พี่น้อมรับ
ยังไม่ได้
ทำดีมากยอมรับทำดี ผมบอกแล้วพี่น้อมรับไม่ได้เป็น
พี่น้อมรับเป็นพี่น้อมรับเป็นพี่น้อมรับเป็น
ได้ไง
รับเป็นแน่เลยผมรู้
อยากไปครั้ง
น้อมรับจะปาดผมใช่ไหมล่ะปาดผมหรอกผมบอกเลย
ใครอ่ะ